สวัสดีครับทุกคนพบกับครูอ้นธนงศักดิ์อินชัยอีกแล้วนะครับ วันนี้ครับเช่นเดิมครับมากับขลุ่ยรีคอร์เดอร์นะครับวันนี้ครับจะพาทุกคนครับไล่บันไดเสียงกันนะครับถามว่าบันไดเสียงคืออะไรบันไดเสียงนะครับก็เป็นระยะห่างของเสียงทุกคนอาจจะรู้กันแล้วนะครับว่าโน้ตสากลนะครับระดับเสียงเนี่ยจะมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่โด เร มี ฟา ซอน ลา ทีเจ็ดตัวนี้แล้วก็บางคนก็อาจจะนับตัวบนสุดด้วยนะครับนั่นคือตัวโดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ในขลุ่ยรีคอร์เดอร์ของเรานะครับก็จะสามารถเป่าโน้ตเหล่านั้นได้ถามว่าทำไมต้องเรียกว่าบันไดเสียงก็เพราะว่าระยะห่างของเสียงนะครับมันมีลักษณะเหมือนกับบันไดครับ ก็เหมือนเสียงที่สูงขึ้นทีละก้าวทีละก้าวหรือต่ำลงทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นลงมานะครับ ลำดับแรกครับมาดูที่รูของขลุ่ยนะครับรูที่เราใช้ นิ้วในการปิดนะครับทำให้เกิดเสียงนะครับด้านหน้าครับก็จะมีรูแบบนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดรูครับนะอันนี้อาจจะเป็นมีสองรูอยู่ด้วยกันนะครับแต่ก็นับเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีหนึ่งรู แล้วเราจะใช้นิ้วอะไรในการจับบ้างนะครับมือขวาครับเราจะใช้นิ้ว สี่นิ้วครับในการจับรูของขลุ่ยนะครับก็คือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะครับ ส่วนมือซ้ายครับสี่นิ้วเช่นเดียวกันนะครับก็คือนิ้วโป้ง นิ้วชี้นิ้วกลางและนิ้วนางจับยังไงมาดูครับ มือซ้ายเราจะใช้สามนิ้วด้านบนคือหนึ่ง สอง สามชี้กลางนางและนิ้วโป้งครับ เราจะมาจับตรงรูข้างหลังนี่ครับนี่รูข้างหลัง มือขวาครับเราจะเริ่มที่ นิ้วชี้กลางนางก้อยแบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับนี่คือ การจับขลุ่ยรีคอร์เดอร์ครับ ข้างหน้าด้านหลัง ปิดรูให้สนิทครับปิดยังไงให้สนิทบางคนปิดโดยการใช้ปลายนิ้วจิกแบบนี้ครับ ซึ่งมันยากมากนะครับในการที่จะปิดแล้วสนิทนะครับเพราะว่าการใช้ปลายนิ้วจิกแบบนี้จะทำให้มันมีรูครับเนี่ย วิธีการแก้ไขยังไงทุกคนครับใช้ตรงลายนิ้วมือของเราเนี่ยนะสังเกตว่าเราจะมีลายนิ้วมือใช่ไหมเวลาไปปั๊มไปเข้าโรงจำนำก็จะปั๊ม นิ้วใช่ไหมก็เอานี่ครับประคบลงไปแบบนี้ครับนี่ครับ ถึงนิ้วมันจะยื่นมาก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะได้มีพื้นที่ในการ ปิดนะครับสนิทนะครับนี่แบบนี้เลยครับนี่ อ่านิ้วโป้งก็เหมือนกันครับไม่ต้องเอาแค่ปลายนะเอาทั้ง เนี่ยประคบไปเลยครับ เราก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วรูก็จะสนิททุกรูครับ แล้วไล่เสียงยังไงเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวโดเรมีฟาซอนนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับถ้าเราจับปิดรู หมดแบบนี้ครับ เสียงที่ได้ก็คือเสียงโดครับ นี่คือเสียงโดครับ ต่อไปครับ เราจะเริ่มปล่อยทีละนิ้วนะครับปล่อยนิ้วก้อยครับเป็นเรครับนิ้วอื่นก็อยู่เหมือนเดิมนะอันนี้คือเร เปลี่ยนนี้ครับยกขึ้นมาอีกหนึ่งนิ้วยกนิ้วนางกลายเป็นมีครับ ยกนิ้วกลาง กลายเป็นฟาครับ ยกนิ้วชี้กลายเป็นซอนครับนี่อันนี้คือปล่อยเลยนะ มือขวาไม่ได้จับแล้วนี่คือเสียงซอนครับ ปล่อยอีกนิ้วหนึ่งครับนิ้วนางข้างซ้ายเป็นลา ปล่อยอีกนิ้วหนึ่งเหลือแค่นิ้วชี้ เป็นทีครับ ส่วนโดครับให้สลับนิ้วครับ ยกนิ้วชี้ขึ้นมาแบบนี้ครับนิ้วโป้งเหมือนเดิมครับนี่เป็นโดสูงครับโดสูงทำไมต้องจับอย่างนั้นทำไมเราไม่เปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับเนาะเรามาถึงตัวทีแล้วทำไมถึงไม่ปล่อยอย่างนี้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าถ้าเราจับแบบนี้มันจะทำให้ขลุ่ยตกก็ได้นะครับเนี่ยนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองปรับทำให้ดูนะอาจจะเป็นแบบว่า แล้วก็อีกอย่างคือเสียงมันก็ไม่ถูกนะครับเสียงมันก็ยังมีความเพี้ยนนะครับวิธีการก็คือแบบนี้แหละครับนะก็คือซอน ลา ทีพอถึงตัวโดนะครับ เปลี่ยนนิ้วครับสลับนิ้วครับปล่อยนิ้วชี้แล้วก็ เอานิ้วกลางมาจับที่รูตรงนี้นะครับนิ้วโป้งยังคงเหมือนเดิมครับ นี่ครับนี่คือระดับเสียงทั้งหมดนะวิธีการวางนิ้วนะตั้งแต่โดต่ำถึงโดสูงทีนี้เรามาลองไล่บันไดเสียงกันเลยนะครับเริ่มจากโดนะครับเสียงโดครับ จับทั้งหมด เป่าลมอุ่นปิดรูให้สนิทครับท่องไว้ ต่อไปเรครับปล่อยนิ้วก้อยครับ มีครับปล่อยนิ้วนิ้วนางครับ ฟาครับปล่อยนิ้วกลาง ซอนปล่อยนิ้วชี้ ลาปล่อยนิ้วนางข้างซ้าย ทีปล่อยนิ้วกลาง และโดสลับนิ้ว เห็นไหมครับนี่คือเสียงที่เราไล่จากเสียงต่ำไปหาเสียงสูงนะครับจากโดต่ำไปหาโดสูงนั่นเองต่อไปถ้าเราจะไล่กลับหลังถอยหลังนะครับจากสูงลงมาต่ำก็เช่นเดิมครับตรงกันข้ามกันเริ่มจากโดสูงนะครับ ทีก็กลับสลับนิ้วเหมือนเดิมครับ ลา ซอน ฟานิ้วก้อยไม่ไม่จับนะครับต่อไปก็มาเป็นมือขวาครับ มี เร โด และอีกอย่างหนึ่งคือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือบางคนสังเกตได้ว่าทุกคนนะสังเกตดูว่านิ้วก้อยเราเนี่ย มันจะสั้นกว่านิ้วอื่นเนาะบางคนเนี่ยจับไม่ถึงนะครับ แบบนี้ครับ ปึ๊บดูนะชี้ กลางนางก้อยเนี่ยมันไม่ถึงนิ้วมันไม่ถึงครับเกิดจากอะไร เกิดจากรูตรงนี้ครับเนี่ยข้อต่อตรงนี้ทุกคนสามารถหมุนได้ครับหมุนให้มาทางขวาเห็นไหมครับเนี่ย ให้มันมาเบี่ยงมาทางขวาหน่อย เพื่ออะไรเพราะว่าสรีระร่างกายเนาะนิ้วก้อยเรา มันสั้น กว่านิ้วอื่นนะครับ การที่หมุนเบี่ยงมาทางขวาเล็กน้อยก็เพื่อให้นี่ครับเห็นไหมครับนิ้วก้อย จับถึงครับ อ่าก็จะเป่าได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมครับอ่าและนี่ก็คือการเป่าบันไดเสียงครับแบบง่ายๆนะครับไปฝึกไปซ้อมกันนะครับใช้เทคนิคต่างๆที่บอกไปนั่นแหละลองดูครับเป่าได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มาบอกกันนะครับเดี๋ยวจะ ถ้ามีเวลาก็จะตอบพยายามตอบคอมเมนต์นะครับแล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ